ปึ๊บ มาแล้วครับ
นี่
จุ่มซองอันนี้หายากนะครับ นี่ไปหาซื้อถึงไหนมาครับขอนแก่นเลย
ทำเอง
อ๋อทำเองครับ
ใบมีใบมะกรูดใบมะยมใบไม้วิเศษ
นี่ใบมะกรูดนะครับใบมะยม ดูที่เขาจะได้อะไร นี่จุ่มสองครับเนี่ย จุ่มสองจุ่มสอง มีการ์ดวะ
มี
โอ้มีการ์ดด้วย
อยู่ข้างใน เฮ้ยน้องเห็นแล้วอ่ะ
อันนี้ซองจุ่มจากเมืองไทยนะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่อยากดูอ่ะว้าย เป็นสีมิ้นเขียวๆอ่อนๆแล้วก็เขียวมิ้น
อือฮึ คือ
ไม่รู้ตัวอะไรก็ไม่รู้
อันนั้นหลับตาพลิกเข้าตาหรืออะไร <laughs> ไม่รู้มองไม่เห็นปลามองไม่เห็น
คืออะไร ตัวอะไรไม่รู้นะ นี่ตัวอย่างนี้
ใบไม้วิเศษเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เขาไม่รู้เขาบอกเขาไม่รู้ครับ
ได้ตัวอะไร
ปลาซองจุ่มนี่ซื้อมาจาก
secret
ขอนแก่น
secret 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 secret
ซองจุ่มยังมี secret อีกครับ
ใช่ secret หรือเปล่า
<laughs> ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่มั้ง โอเค ไปหาทำเล่นกันนะครับแก้เซ็ง
วู้